มันเกิดจากที่ทางคุณหมอโรคไตนะคะจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะคณะแพทย์มข.ค่ะเขาเห็นงานวิจัยสวทช.อยู่ชิ้นหนึ่งนะคะว่าเราสามารถพัฒนาตัวชุดตรวจคัดกรองเชิงปริมาณนะคะ ได้แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศนะคะเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะคะอาจารย์อ่านงานวิจัยฉบับนั้นนะคะเราก็ติดต่อทางอีเมลมานะคะว่าอยากจะให้ทางสวทช.นะคะไปนำเสนอส่วนงานนี้ค่ะที่มข.คณะแพทย์นะคะก็จะมีคุณหมอโรคไตเยอะแยะเลยเข้ามารับฟังนะคะพออันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นตอนนั้นยังไม่ได้มี Outstrip ยังเป็นผลงานวิจัยที่เป็นเชิงปริมาณนะคะที่เราพยายามตีพิมพ์ให้ชาวโลกได้ทราบนะคะว่าเรามี ก็หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้ร่วมมือกับทางอาจารย์นะคะลงไปในพื้นที่จริงๆไปร่วมกันสำรวจโดยการใช้นวัตกรรมส่วนนั้นก่อนนะคะ ค่ะเราก็ได้เห็นปัญหานะคะว่าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมี ส่วนของคนที่เป็นโรคไตเยอะมากนะคะบางพื้นที่แบบสูงเกือบ 50% ในพื้นที่เล็กๆนะคะเพราะว่ามีแต่คนสูงอายุอยู่ในพื้นที่นั้น มันเป็น ทำให้พวกเราอะค่ะต้องพยายามปรับตัวนวัตกรรมของเราด้วยว่าโอเคทำยังไงให้ตัวนวัตกรรมใช้งานให้เข้าถึงในชุมชนเหล่านั้นได้ของเราอาจจะยากไปหรือเปล่าก็เลยมีการปรับรูปแบบมาเรื่อยๆจนเป็นตัวนวัตกรรม Outstrip นะคะซึ่งเป็นผลงานของนักวิจัยสวทช.นาโนเทคนะคะก็คือดร.สาธิตานะคะที่ได้มี mention ไปในนั้นแล้วล่ะเราก็เลยพัฒนาตัว Outstrip ที่มันคล้ายๆกับชุดตรวจโควิดอะค่ะที่เป็นรูปแบบที่ต้องหยดลงไปรอ5นาที10นาทีอ่านผลนะคะเราก็เอาไป ทำการทดสอบทดลองในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะไปหลายรอบมาก ไปแบบมาหลายปีด้วยนะคะต่อเนื่องจนพวกเรามั่นใจ คือเหมือนกับ พอเข้าไปแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้เวอร์ชันล่าสุดนะคะไม่ล่าสุดแบบเป็นเวอร์ชันที่พวกเราถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับทางภาคเอกชนนะคะเราก็เอาไปกลับไปลงในพื้นที่ใหม่เพื่อที่จะคัดกรองให้มากขึ้นที่บอกว่าเราคัดกรองตามลุ่มน้ำพองเลยค่ะลำน้ำพองไปเรื่อยๆเทียบเคียงกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงพื้นที่แถวนั้น เป็นยังไงเหมือนเป็นเชิงวิจัยนะคะในช่วงต้นนะคะสุดท้ายก็ได้ข้อมูลจนพวกเรามั่นใจว่าชุดตรวจคัดกรอง Outstrip นะคะเวอร์ชัน Outstrip เนี่ยค่ะสามารถที่จะใช้คัดกรองได้จริงๆมีประสิทธิภาพคนทั่วไปใช้ได้จริงๆนะคะก็เลย ก็ ถ่ายทอดเทคโนโลยีทำมาตรฐานถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบริษัทเอกชนนะคะเราก็ เกิด ตามแบรนด์ต่างๆตามที่ได้แจ้งไปนะคะอันนี้เป็นที่มาที่ไป
ข้อดีข้อได้เปรียบของชุดตรวจของเราที่มันดีกว่า การตรวจแบบดั้งเดิมที่ใช้อยู่มันเป็นยังไงครับ
คือณปัจจุบันนะคะถ้าเกิดเป็นการตรวจไตเนี่ยค่ะ อย่างที่คุณหมอได้เล่านะคะมันจะต้องตรวจหลากหลายมากเลยนะคะมีทั้งตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะด้วยก็มีค่ะตรวจประกอบกันหลากหลายอย่างแล้วก็เข้าไป staging ก็คือดูว่าผู้ป่วยคนนั้นเป็นระยะไหนจริงๆแล้วอาจจะต้องมีการอัลตราซาวด์ร่วมด้วยค่ะทีนี้ถ้าเกิดมันมีการคัดกรองที่สะดวกรวดเร็วอะค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาทุกคนเข้าไปตรวจแบบมาตรฐานแบบ full option อย่างนั้นนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่หลักพันนะคะมันเยอะจริงๆถ้าเกิดคัดกรองเบื้องต้นได้เอาเฉพาะคนที่เป็นบวกในเบื้องต้นนะคะเราก็ดูว่ามีความเสี่ยงไหมอย่างเช่นถ้าแบบเกิดเป็นเบาหวานแล้วบวกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปตรวจ เป็นแบบวิธีมาตรฐานใหญ่ๆ ตามโรงพยาบาลนะคะที่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อดูระยะว่าเป็นระยะไหนที่จะต้องรักษาแบบไหนประมาณนั้นนะคะมันอาจจะช่วยลดจำนวน การตรวจด้วยวิธีมาตรฐานลงได้ด้วยแล้วก็ชะลอ ส่วนของการภาวะไตเสื่อมได้ด้วยนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่พวกเราลงพื้นที่อะค่ะแค่เขาได้รับการตรวจคัดกรองอะค่ะเขาก็ปรับพฤติกรรมของเขาแล้วอะค่ะ เหมือนเขาเพิ่งรู้ว่าอุ๊ย เราต้องระวังเรื่องโรคไตนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็สามารถตัวนวัตกรรมของเรานอกจากมันจะคัดกรองได้ด้วยมันยังเหมือนกับเป็นเครื่องมือในการ สร้างความตระหนักเพื่อให้คนที่ได้รับการคัดกรองอะค่ะระวังรักษาสุขภาพเหมือนเราที่ต้องตรวจสุขภาพประจำปีก่อนตรวจสุขภาพเราก็รักษาสุขภาพมากเลยสัก 2-3 วันหรืออาทิตย์นึงก่อนการตรวจ อันนี้ถ้าเกิดมันมีโปรแกรมเนี้ยในประชาชนด้วยมันก็น่าจะ ลดหมายถึงน่าจะสร้างความตระหนักให้กับพวกเราได้ด้วยเหมือนกันเราก็อยากจะให้ชุดตรวจคัดกรองของเราเข้าไปอยู่ในส่วนนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ทีนี้ในการทำงานร่วมกับ หน่วยงานอื่นๆยกตัวอย่างเช่น สมาคม
เพื่อโรคไตอ๋อ
เพื่อนโรคไตหรือว่าสสสเนี่ยมันเข้ามาอย่างไรบ้าง
ค่ะ ณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้ทำงานร่วมกับสสสอย่างเป็นรูปธรรมมากนักนะคะแต่ว่าเรามีแผนงานที่จะทำงานร่วมกันกับสสสอยู่นะคะในอนาคตนะคะ ก็สำหรับสสก็คงสสในการทำงานร่วมกับสสสเราก็คงจะต้องเน้นเรื่องของการสร้างความตระหนักเป็นหลักนะคะว่าแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงคัดกรองสม่ำเสมอมันจะสร้างความตระหนักได้ยังไงประมาณนั้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ ร่วมมือกับสสอย่างเป็นทางการนะคะค่ะกำลังอยู่ในช่วงการหารือรูปแบบอะไรประมาณนั้นอยู่นะคะ
ที่กำลัง
แต่ แต่กับสมาคมเพื่อนโรคไตนี้เราทำงานด้วยกันมานานแล้วใช่ไหม
อ๋อ กับสมาคมเพื่อนโรคไตนะคะเริ่มต้นเนี่ยค่ะเราก็จัดเสวนาที่สวทช.ก่อนเนาะ แล้วก็เชิญนายกสมาคมเพื่อนโรคไตเพื่อมาให้ความรู้กับคนผู้เข้าร่วมเสวนานะคะก็หลังจากนั้นเราก็เลยทำงานร่วมกันกับทางสมาคมเพื่อนโรคไตเพราะว่าเวลาเราลงพื้นที่พอมีภาคเอกชนเข้าไปมันเกิดการ connect ได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็เลยลงไป ที่อยุธยาค่ะก็หารือในพื้นที่ว่าจะทำงานร่วมกันได้ยังไงบ้างนะคะก็น่าจะเป็นพื้นที่ถัดไปที่เราจะทำงานร่วมกันนะคะ
ตอนนี้เราถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับภาคเอกชนไป 4เจ้าใช่ไหมครับ3เจ้าใช่ไหม
ค่ะ สามรายค่ะ
เรายังคงรับเพิ่มอีกไหมหรือว่ายังไง
ก็ เราด้วยความที่เป้าของเราอ่ะอยากจะให้เกิดการกระจายการใช้งาน
ครับ
ทั่วประเทศไทยหลักแสนหลักล้านคนนะคะ
อืม
มันก็อาจจะมีถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการรายเดิมบางทีมันอาจจะพูดไม่ได้แล้วขอไม่พูดมุมนี้ได้ไหม
กว้างเลยค่ะอาจารย์เขาก็
ค่ะคือถ้าเกิดว่า เหมือนกับเพื่อให้ไปถึงขนาดเป็นล้านชุดตรวจอะค่ะถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องหา
อ่า
licensee รายที่4รายที่5ก็อาจจะต้องทำ ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่ที่ระดับประมาณสักเท่าไหร่
หมายถึงการคัดกรอง
หมายถึงการนำไปใช้ค่ะกับ 3รายเนี่ยเรามี
อ ยู่ประมาณหลัก 50,000 ราย 50,000 คนน่าจะได้รับประโยชน์จากตัวชุดตรวจพวกเราแล้วนะคะในทั่วประเทศไทยนะคะแต่ว่ามันก็หลากหลายรูปแบบนะคะรูปแบบการจัดกิจกรรมอันนี้เป็นส่วนน้อยมากอะค่ะหลักๆเราอยากจะสร้างความตระหนักซะมากกว่าในส่วนของพื้นที่นะคะ แต่ว่าที่บอกว่าเกือบ 50,000 รายที่ได้รับประโยชน์แล้วอะค่ะมันมาจากการ เหมือนขายผ่านร้านยา ช่องทางออนไลน์ของทางบริษัทมากกว่านะคะ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ข้อมูลที่ได้จากชุดตรวจของเรามันเป็นข้อมูลในการคัดกรองเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันจะต้องผนวกกับการคัดกรองข้อมูลอื่นๆอีกนะฮะอย่างเช่นว่า
ต้อง
เขามีประวัติเป็นมายังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็เลยต้องมี เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำกับ
อ่า
ในช่วงเบื้องต้นตลอดอะค่ะว่าให้คอยให้คำแนะนำนะคะก็อย่างที่สปสช.เขาอยากจะ implement เข้าไปในร้านยาคุณภาพเพราะในร้านยาคุณภาพอะค่ะมีเภสัชกร
อืม
ในการให้คำแนะนำว่า ตรวจขึ้นผลบวกผลลบต้องทำยังไงนะคะ
อ่า
ทีนี้ แล้วก็ในส่วนโครงการที่รัฐบาลจะสนับสนุนในช่วงต้นๆนะคะมันเป็นเรื่องคัดกรองเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอะค่ะพวกเบาหวานความดัน
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเขาขึ้นผลบวกมันมีสิทธิ์ว่า จะจริงอะค่ะด้วยความที่เขาเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะมาก่อนดังนั้นทาง ผ่านทางร้านยาเนี่ยเขาจะมี guideline ของเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคุณจะต้องเป็นเบาหวานมาแล้วกี่ปี มีไม่ได้ตรวจมาก่อนหรือเปล่าหรือต้องทำยังไงนะคะตรวจครั้งแรกได้ผลบวกกลับไป ลองปรับเปลี่ยน ใดๆหน่อยไหมค่อยกลับมาอีกรอบนึง ประมาณนั้นมี guideline ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะก็เลยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงถ้าเกิดผ่านเครือร้านยาที่มีเภสัชกรนะคะ ค่ะ